ช่วยด้วยผู้ก่อการร้ายมันมายิงแถวนี้คุณทหารทำไงเพื่อนมันช่วยกูก่อนไม่มีปืน
เออก็นอนก่อน
นอนพร้อมสิหยุดยิงยิงหา ขอโทษครับเรียบรับคำหยาบฉันจะสวนเองเด็กๆระวัง จะเจอดีนะ ไอ้พวกผู้ร้ายจะเจอโอ้ย โอ้ยหน้าจอ จะเจอดีนะป้องป้องโอ้ยกูยิงโดนอะไรเนี่ย เด็กๆระวังมันเติมกระสุนอยู่จะตายแน่ โอ้ยปีนาโปยิง slow motion ใช่มันตายไหมล่ะน่ะ อ๋อเราไม่เป็นไรหรอกเราคือผู้ก่อการร้ายโกโกวาโกจีเปียมสมิงดายิง โอ้ย เออตาย อ้าว อย่าเล่นศพกูได้ไหม มึงเขตไม่ได้ถ้าเขาตายแล้วไม่เป็นไร ค่อยมีปืนโอ้ย กูมีปืน เราต้องยิง กล้าเอามึงคว้าปืนทำไมโทษทีมันผิดพลาดทางเทคนิคนี่ยิงท่านี้โชว์ เจ้ามาดินดีดีดุน ตาโอ้ยคุณทหารโอ้ย โอ้มันตายแล้วมั้ง เย้ ตายบ้างวะ มาคงตายแหละ ตายหนึ่งคนไอ้ปืนมันลอยได้ด้วย อ้าวเพื่อนในตัวยิง โอ้ยฉันเจอปืนนี้ในถังขยะปืนเก่าซกเลยใครแม่งเอามาทิ้ง แต่ฉันจะจัดการมันด้วยปืนนี่ไอ้นี่ไงปิ้ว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 ตาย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 หมดแน่ เฮ้ย ฉันต้องทำเพื่อทุกคนแกฆ่าเพื่อนฉันแกฆ่าคนทหารที่ปกป้องฉัน ตายแน่โอ้ยเผื่อยิงคนทหาร โอ้ยข้ามถังขยะไม่ได้ แกตายเดียว อย่า ว่า แกทำทุกอย่างพังฉันว่าฉันจะพาเพื่อนฉันไปกินบุฟเฟ่ต์แต่แกทำแบบนี้ทำไม แก ฉันยิงนะเอ้ยกระสุนหมดแกเจอดีแน่เอออย่าทำผมเลยเฮ้อ แกเจอปืนเก่าฉันหน่อย ซ้ำซ้ำบังอาจบังอาจโอหัง